สวัสดีครับ English Doo See อี พี ที่ สี่ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ สี่ แล้วนะครับ ในภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับ เรื่อง noun หรือคำนาม pronoun คำสรรพนาม แล้วก็ verb เนี่ยนะครับสำหรับผมอ่ะไม่ไม่ค่อยมีปัญหานะครับ คนอื่นผมก็เข้าใจว่าเช่นกัน เพราะว่าเราจริงๆ เเวลาเราพูดภาษาอังกฤษอะถ้าเราใช้นามกับกริยานะมันก็สามารถที่จะสื่อสารได้แล้ว แต่ว่าสำหรับคนที่อยากจะเก่งภาษาอังกฤษอะมันมันมันจะมีกลุ่มคำอะผมยกตัวอย่างนะครับ ที่มันยากๆสำหรับผม แล้วก็เวลามันเวลาใช้อาจจะใช้ยากมากก็คืออันแรกเลยนะครับ adjective อ่ะต่อไปนะครับ ต่อไปมันก็จะมีมี adverb นะครับคำกริยาวิเศษ หรือไอ้พวกกริยาช่วยเนี่ยนะครับ adverb นะครับ แล้วก็ prep อ่า prep prep นะครับ หรือ preposition หรือคำบุพบทเนี่ยไอ้สามสี่ตัวเนี้ยที่ที่ผมค่อนข้างมีปัญหา และเวลาใช้จะใช้ยากนะครับนะครับ conjunction แล้วก็ interjection อ่ะไม่ค่อยไม่ค่อยจะมีประเด็นอะไรนะครับ หลักๆที่ผมจะ serious กับมันนะครับ มันก็จะมี adjective adverb แล้วก็ prep นะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้ไปเรื่อง adjective นะครับนะครับ ที่ผมจะต้องให้ความสำคัญกับเนื้อหานี้นะครับ ก็หลักๆของผมนะครับ ที่ผมอ่านวันนี้ก็คือผมจะอ่านแล้วก็เอาไว้ไปเปิดดูตอนที่เวลาว่างๆ หรือเวลาขับรถ หรือเวลาที่ที่ผมทำกิจกรรมอื่นอยู่ที่ที่ไม่จำเป็นที่จะต้องมานั่งอ่านนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ก็คือเปิดฟังนะครับ ฟังเสียงมันไปก็พอนะครับฟังเรื่อยๆสักสิบรอบยี่สิบรอบ ผมมั่นใจว่าผมจำได้แน่นอนนะครับ ไปเลยนะครับ อี พี ที่สี่ adjective เริ่มคำคุณศัพท์ ในภาษาอังกฤษนั้นเราจะใช้คำคุณศัพท์ในการขยายคำนาม โดยที่มันจะอยู่หน้าคำนาม โดยมันจะมีตำแหน่งอยู่หน้าคำนามเอาละครับ ชิบหายแล้วครับ ยากแล้วครับเพื่อนคำคุณศัพท์ adjective หน้าที่ของมัน มันจะขยายนามอะละทีนี้ไม่รู้ว่ามันจะอยู่หน้าหรืออยู่หลังนามแล้วแหละนะครับ โดยมันจะมีตำแหน่งอยู่หน้าคำนามทำหน้าที่ขยาย ขยายนาม adjective อ้าวโอเค อันแรกผมเขียนอย่างนี้แล้วกัน ขยายนามมาโอเค อ่านมาตั้งนานไปเรียนมาตั้งนาน เพิ่งจะมานั่งเข้าใจวันนี้นี่เองนะครับ ที่มันขยายโดยคำคุณศัพท์ Adjective จะทำหน้าที่ขยายนาม โอ้โอเค ได้แล้ววันนี้นะครับ ไม่รู้นะ อาจจะผมยังไม่แน่ใจยังไม่ได้อ่านนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะวางอยู่หน้านามหรือว่าวางอยู่หลังนามนะครับ แต่มันจะทำหน้าที่ขยายนาม โอเค เพราะฉะนั้นมันจะอยู่ตรงไหน เดี๋ยวเราไปลองดูกันนะครับ จะเป็นตัวบอกสีขนาดคุณภาพสัญชาติความรู้สึกตำแหน่งรสชาติของคำนาม อ๋อ นี่แหละ โอเค นี่แหละที่มาของคำว่าคำ มันทำหน้าที่ขยายนาม ในประโยคนั้น นอกจากนี้เราจะยังใช้คำคุณศัพท์ในการเปรียบเทียบเช่นด้วยสวยกว่า อ๋อ โอเค beautiful beautifuler อะไรเงี้ย สวยที่สุด ใหญ่กว่า big bigger biggest อะไรพวกนี้แน่นอนเลย อ่า good best better อะไรพวกนี้นี่ละมั้ง อ่า โอเค คำคุณศัพท์ อ่า โอเค หน้าที่ของคำคุณศัพท์ผมเห็นหลักๆอยู่ในพารากราฟนี้ก็คือ อันแรกขยายนาม อันที่สองทำการเปรียบเทียบได้ด้วย เปรียบเทียบ เปรียบเทียบ ก็คือการ compare อ่า โอเค สรุปนะครับ คำคุณศัพท์จากพารากราฟนี้หลักๆนะครับ ก็คือทำหน้าที่ขยายนาม วางอยู่ตรงไหนไม่ต้องไปสนใจ เดี๋ยวค่อยไปดูนะครับ และ สอง ทำเปรียบเทียบ compare ได้ด้วยนะครับ โอเค ไปดูคำศัพท์ของ ของมันกันเลย อ่า โอเค แป๊บหนึ่งนะครับ